อันนี้เป็น trick สร้างความเติบโตในที่ทำงานที่ครูเป็นผู้จัดการมาเนี่ยไม่ได้ฟลุกนะครูวางแผนให้ตัวเองเติบโตมาตลอดทุกช่วงเลยครูจะคิดในใจเสมอเวลาครูไปทำที่ไหนครูจะสร้างประโยชน์อะไรให้กับบริษัทนี้ได้วะองค์ความรู้ที่ครูมีครูจะเอามาช่วยตรงไหนเขาได้โจทย์ครูมีแค่นั้นตอนที่ครูต้องการเติบโตกับตัวเองครูจะมีแผนการเขียนของครูไว้เลยนะว่าเฮ้ยตอนที่ครูทำงานอยู่เนี่ยครูจะเอาอะไรมาช่วยเขาตอนที่ครูได้รับเลือกผ่านเข้ามาแล้วเนี่ยครูจะมานั่งดูงานที่ตัวเองทำว่ามันมีจุดบอดอะไรมันต้องเสริมอะไรไอ้ตรงนี้แหละครูเอามาเขียนแผนกับตัวเองเพราะโจทย์ในใจครูมีอยู่แล้วครูจะสร้างประโยชน์อะไรให้กับเขาบ้างตรงจุดนี้มันทำให้ครูโดดเด่นกว่าคนอื่นเพราะหลายๆคนที่ครูเห็นก็จะมี เอามาเลยทำได้เอามาเลยช่วยได้ก็จะเป็นแบบพื้นๆแค่นั้นครูเป็นทั้งลูกน้องลูกพี่ใช่ปะก็จะเห็นทุกมุมดังนั้นเราต้องการเติบโตเราต้องไม่ทำเหมือนคนอื่นสิ่งหนึ่งที่คุณจะต้องคิดอยู่ในใจเลยว่าคุณจะไปสร้างประโยชน์อะไรให้กับที่นั่นคุณจะทำอะไรให้ตรงนั้นมันดีขึ้นทุกบริษัทมีที่ว่างสำหรับการเติบโตของคนที่มีแผนชัดเจนของคนที่คิดจะสร้างประโยชน์ให้กับเขามีที่ว่างเสมอคุณอาจจะมองตรงนั้นก็มีตำแหน่งแล้วตรงนี้ก็มีตำแหน่งแล้วมีผู้จัดการอยู่แล้วคนก่อนอยู่แล้วฉันจะไปอะไรอ่ะ ไม่เราไม่คิดแบบนั้นเพราะการเติบโตมันไม่เกี่ยวว่าคนนั้นจะอยู่ตรงไหนหรือตรงไหนมันอยู่ที่คุณว่าคุณสร้างยังไงสปอตไลท์มันจะส่องมาที่คุณเขาโปรโมทเขา up ให้คุณได้เสมอถ้าคุณสร้างประโยชน์ให้กับเขาได้สิ่งหนึ่งให้คุณทำไว้กับตัวเองตอนนี้ให้คุณวิเคราะห์ดูงานตัวเองว่ามันมีจุดบอดอะไรแล้วคุณจะเพิ่มเสริมอะไรคุณไม่ต้องรีบร้อนทำไปซะทุกอย่างให้มันจบ มนุษย์เราคือการเติบโตใช่ปะการเติบโตมันต้องใช้เวลาดังนั้นคุณก็ค่อยๆเติบโตก็ได้เฮ้ยเดี๋ยวปีนี้คุณทำอย่างนี้เดือนนี้คุณทำแค่อย่างนี้ present บอกเขาแล้วตอนนี้มันใกล้สิ้นปีแล้วเนาะเขาก็จะมีเรียกคุยการปรับตำแหน่งการ up เงินเดือนคุณก็ต้องเอาตรงเนี้ยไป present ไปบอกว่าเฮ้ย หลังจากที่ดูมาเนี่ยมันมีจุดบอดตรงนี้ต้องการที่จะเสริมตรงนี้เดี๋ยวจะเอาเรื่องนี้เข้ามาช่วยก็ได้ตอนที่ครูทำแผนให้อยู่ที่นึงตอนนั้นครูก็เข้าไปเป็นผู้จัดการแล้วก็ดูแล้วเฮ้ยจุดบอดเขามันมีเรื่องการนำเข้าเยอะด้วยแต่คนที่นำเข้าไม่มีใครรู้เรื่องเลยทำตามชิปที่ชิปปิ้งบอกครูก็เลยเขียนแผนว่าเดี๋ยวครูจะดูเรื่องนำเข้าดูเรื่องค่าใช้จ่ายดูเรื่องชิปปิ้งว่ามันสมเหตุสมผลไหมที่เขาคิดราคานี้ที่เขามีบิลมาแบบนี้ครูก็บอกเขาเนี่ยค่ะครูก็ลุยในแผนนั้นปีนั้นครูก็ทำเฉพาะเรื่องนำเข้าเพราะว่าไปทำหลายเรื่องครูเครียดปวดหัวครูเอาให้จบเป็นอย่างๆก่อนครูก็เคลียร์เรื่องนำเข้าให้เขา แล้วครูก็เอาบิลมาดูทั้งหมด แล้วครูก็ลองเอาชิปปิ้งเจ้าที่ครูรู้จักมาใช้ แล้วก็ดูค่าใช้จ่าย โอ้โห ครูมาเห็นค่าใช้จ่ายแล้วครูแทบจะเป็นลม เพราะว่าไอ้เจ้าที่เคยใช้อยู่เนี่ยโอ้โหฟันหัวแบะเลยครูก็ไปนำเสนอแล้วไปบอกเขานี่ไง เทียบแล้วเดี๋ยวใช้เจ้านี้เดี๋ยวลองใช้ไปก่อน แล้วครูก็ทำสรุปให้เขาดูตอนสิ้นปีจากเจ้าเดิมถ้าใช้เขาอยู่ราคาเท่านี้ แล้วเจ้าใหม่ที่ใช้ราคาเท่านี้โอ้โหครู save ให้เขาเกือบ10 ล้านอะในบริษัทนั้น โอ้เขาชอบใจครูใหญ่ อันเนี้ยคือการทำให้เราเฉิดฉายและเติบโต คุณต้องคิดอยู่ในใจเสมอว่าคุณจะไปทำประโยชน์อะไรให้กับบริษัทนั้น องค์ความรู้ที่คุณมีไปช่วยอะไรเขาได้บ้าง คุณอะ ต้องการเติบโตอยู่เสมอใช่ไหมเพราะต้องการเงินเดือนอยู่เสมอ ดังนั้นคุณต้องอัพความรู้ให้กับตัวเอง คุณทำหน้าที่อะไรอยู่ทำหน้าที่จัดซื้ออยู่ในประเทศต่างประเทศ คุณก็ไปเอาความรู้ตรงนั้นไปเรียนในคอร์สคุณนะคอร์สคู่มือจัดซื้อจัดจ้างเทคนิคเจรจาต่อรองของจัดซื้อ จัดซื้อต่างประเทศและการนำเข้า 3 คอร์สเนี่ยเป็น master course ของครู คนที่เป็นผู้จัดการผู้บริหารเจ้าของบริษัทต้องไปเรียนในคอร์สนี้ เพราะคุณจะคุยกับลูกน้องได้รู้เรื่องแล้วคุณจะ guideline เขาได้ แล้วคุณจะวางแผนปฏิบัติการได้ แล้วคุณจะเอาสิ่งที่คุณมีไปสร้างประโยชน์ให้กับบริษัทนั้นได้ จงไปเอาความรู้ ในคอร์สครูมันมีคอร์สเล็กๆ หนังสือเยอะแยะมากมาย คุณทัก inbox เพจไปได้เลย จัดซื้อมือโปร by ครูธัญญ่าเนาะเดี๋ยวครูส่งเว็บไซต์ให้คุณเข้าไปดูคอร์สเข้าไปดูคอร์ส outline ว่าเอ้ย คุณเหมาะอย่างไหนยังไง หรือทักครูว่าครูมีตำแหน่งแบบนี้ จะเรียนคอร์สอะไรก่อนดี จะอ่านหนังสือเล่มไหนก่อนดี ครูยินดี คอร์สครูเป็นออนไลน์ เรียนได้ตลอดชีพลงทุนครั้งเดียว เรียนใน Facebook กลุ่มลับเนาะ คุณต้องเอาความรู้ใส่ตัว คุณถึงจะไปสร้างความเติบโตให้คุณได้ ความรู้อะถ้าคุณแค่รู้มันก็ยังทำอะไรไม่ได้ แต่ถ้าความรู้นั้นคุณเอาไปวางแผนปฏิบัติ มันจะทำให้คุณเติบโตได้ ถ้าคุณขาดความรู้ไป มันก็ไม่ทำให้คุณเติบโต เพราะคุณไม่รู้ว่าคุณจะไปทำอะไรไง ดังนั้นจงอย่าหยุดการเรียนรู้ครูจึงบอกคุณเสมอสำหรับครูไม่เคยหยุดการเรียนรู้ในทุกช่วงอายุครูเลย ครูถึงได้เติบโตมาจนถึงทุกวันนี้ เพราะครูไม่หยุด ครูเรียนรู้ในหน้าที่ในสิ่งที่ครูทำครูมองเลยว่าไอ้เป้าสูงสุดตรงนั้นอะที่ครูจะไปอยู่มันต้องรู้อะไรวะ ตอนนั้นจะเป็นผู้จัดการ มันต้องรู้อะไรวะ ครูก็เอาองค์ความรู้ตรงเนี้ยเข้ามาช่วยแล้วเข้ามาทำมาเสริมให้ตัวครูคู่ควรที่จะได้รับตำแหน่งนั้น ครูขอให้คุณอย่าหยุดการเรียนรู้แล้วดูแลสุขภาพจากใจ Kruthanya ค่ะ